เล่น
ทำไมเขาปล่อยเชือกออกมาแล้ว นั่นเชือกคน เฮ้ย
นี่ลูกสุนัขค่ะอาจารย์รุ่นเองใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวมี 100 กว่าโลให้อาจารย์ดูค่ะ
นี่ลูกเหรอ อยู่แค่เรามาแล้วก็ พันโบโบนะคะ
ค่ะ
อันนี้เพศหญิง
ใหญ่สะใจไหมคะอาจารย์
ใหญ่อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ลูกเอง6 เดือนกว่าค่ะ
โอ้
อันนี้เคนคอโซ่จะเป็นสีพิเศษ
เป็นคอโซ่
ใช่ค่ะสี black tan หันหน้ามาเข้ากล้องหน่อย
สีแบล็คค่ะแล้วตัวนั้นล่ะ
อันนั้นก็เป็นโบโบค่ะแต่ว่าเป็นสีพิเศษเหมือนกันเป็นสี black Irish อันนี้ก็เหมือนกันค่ะโบโบ
โบโบ อันนี้ โบโบมีเคนคอโซ่อยู่ตัวเดียว
ใช่ค่ะมีเยอะค่ะที่นี่100 กว่าตัวเองอาจารย์
โอ้โหอ๋อ100 กว่าตัว
100 กว่าตัวเองค่ะ
นี่มันขอโทษนะคะอย่างน้องโบโบสาวตัวนั้น6 เดือนน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ต้องมีประมาณ60 กว่าค่ะ เดี๋ยวจะให้โชว์อาจารย์ให้อาจารย์ดูตัวประมาณ
โอ้ตายแล้ว หัวกะโหลกใหญ่เท่าวัวดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะอาจารย์คือที่นี่เราจะไม่เลี้ยงดุเพราะว่าสุนัขมันจะต้องขายออกไปตลอดเวลาจะต้องเปลี่ยนเจ้าของตลอดเวลา
เดี๋ยวคะ เนี่ย เราคงต้องบอกนิดหนึ่งคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่อาจจะตกตกใจเพราะมีข่าวตลอดเวลาเรื่องสุนัข
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเลี้ยงดีๆไม่มีแรงกดดัน
ค่ะ
แล้วเขาไม่มีความเครียดเขาไม่น่าจะทำร้ายคน
ค่ะ มันอยู่ที่สัตว์ด้วยอันนั้นแล้วก็สายเลือดสำคัญมากทำไมสุนัขเราถึงแบบว่าเอ้ยตรงนั้นมีราคาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สายเลือดเป็นสิ่งสำคัญนะคะตรงนี้ใช่ค่ะ
สายพันธุ์ด้วยนะ ค่ะ ทุกตัวมีใบเพชรดีกรีประวัติครบ
มีหมดค่ะมีไหม
สืบไปถึงปู่ย่าตายายเจ็ดชั่วโคตรได้หมด
ได้หมด ได้หมดได้หมดอันนี้คือบางส่วนเดี๋ยวให้อาจารย์ดูอย่างที่ฟาร์มเนี่ยเราจะมีสีช็อกโกแลตโบโบช็อกโกแลตซึ่งหายากเดี๋ยวดูกันนะคะได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยใหญ่จริงๆด้วยโอ้
ใหญ่ไหมคะ
โหใหญ่มาก
ตัว
ได้แล้วลูกโอ้
ตัวจริงไม่เหมือนในรูปนะคะหลายคน
ดูสิพอมือฝนจับแล้วมือฝนนิดเดียวเองอะเอ้
<laughs>
ย โอ
ตัวนี้ใหญ่มากครับ
้ทอ อ๋อ
หัวใหญ่มากค่ะ
ค่ะค่ะ
หัวใหญ่มากพี่ทออันนี้เป็นพ่อของตัวที่คุณฝนเอาไปเลี้ยงนะคะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเมื่อกี้เขาเหลือบมาแบบว่า
ตัวนี้เป็นพ่อเขา
จับฉันทำไมจับฉันทำไม
<laughs> จริงๆคือไม่ได้ดุอะไรดูกล้ามเนื้อเห็นไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
น่ารักครับตัวนี้
น่ารักมากน่ารักมาก
รักมากครับ รักมาก
รักมาก
ไม่ค่อยถูกกัน ไม่ค่อยถูกกัน
แต่พี่ฝนเขาอุ้มไม่ไหวอันเนี้ยอุ้มไม่ไหว
ตัวนี้หนักมากครับ
อันนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เลย
นี่นี่นี่
เทียบกับตัวให้เทียบกับตัวเห็นไหม
<laughs>
<laughs>
บังคุณฝนมิดเลยตัวเนี้ย
โอ้ ยมิดเลยมิดเล
<laughs> นะ
ย
นี่ก็ black tan เป็นบ่อบัวอีกตัวให้คุณฝนดูนะคะ
นี่ black tan ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้เป็นสีพิเศษ สีที่เรียกว่าสี
อืม
black tan บางคนบอกเหมือน rottweiler
แต่ไม่ใช่
ค่ะ โครงสร้างอกหัวจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
คนละอย่างเลยหัวใหญ่กว่าเยอะ
ใช่ค่ะ หัวใหญ่กว่าเยอะ อันนี้ยังไม่เต็มนะคะ
อ๋อ
นี่หมารุ่นๆครับยังเด็ก
นี่ก็เด็กเหมือนกัน หมารุ่นๆนะคะ
ค่ะ อ่า
นี่ขี้อาย
แต่
ๆดื้อจ้าดื้อจ้าดื้อจ้า
ขี้อายขี้อายขี้อายหรือจะอ้อนหาสาว
จะอ้อนจะอ้อน
นี่จะอ้อนสาวจับได้เลยครับคุณฝนไม่
แต่ว่าตูดหน้าตีมากเลยอ่ะตูดหน้าตีมากตูดใหญ่
พันธุ์นี้ตูดใหญ่
ใช่
มาก
ตูดแน่น
พันนี้ใช่ค่ะ
โอ้ยดู
ใช่ค่ะ
ปากก็โอ้แต่ไม่มีความดุไม่มีความดุเลยไม่ดุ
เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไป ไม่ดุค่ะคนเห็นคิดว่าดุ
ตัวนี้
ใช
เห็นไหมคะไม่ดุ
สวยเลย
่ใช
เลย
่
อันนี้สีขาวนะคะคุณฝน
คือแบบหน้าแบบว่าหน้าแบบ
น่ารัก <laughs> หน้าโหดแต่ใจดีไหมคะ
ใหญ่นะ แต่ว่าใจดีค่ะดูเขาแบบ alert มากเลย
อันนี้เพิ่งขวบเดียวนะคะ
อ๋อ ขวบ
ตัว
ครับ
เดียวนี่ยังไม่โตเต็มที่ไหวไหมไหวไหม
นี้ <laughs> โอ้ยนี่ดูสิดีใจมาก
ดีใจครับ
โอ
ตัวนี้
ดีใจอยาก้เล่นด้วย
ตายแล้วน่ารักมากเลยลูกสวยมากแล้วก็แบบดูสิ
สีขาว
กล้ามเนื้อ
กล้าม
<laughs> อารมณ์ดี
สวยครับ
เนื้อเป็นม
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
ัดๆตูดหน้าตีมากเลยเห็นไหมเนี่ยตูดหน้าตี
<laughs>
ของเซาท์แอฟริกาแท้ต้องตูดอย่างนี้
เนี่ยคือ
อ๋
ใช่ จุดเด่นจุดเด่น
จุดเด่นนะครับ
อ
จุดเด่น จุดเด่นดูมันยืนพิงอะเนี่ย
อ๋อดูตูดดูตูดตูดต
<laughs> ตูดูเด่น
ด
ตูดใหญ่ตูดใหญ่
อ๋อ
<laughs> นะคะ
โอ้โห
อันนี้สีขาว แวะมาเล่นกันอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แบบว่าจะเห็นความน่ารักของโบโบว่าเป็นยังไงนะคะ
นี่ เนี่ย เห็นไหมคะไม่ดุนะคะไม่ดุแต่คุณต้องสู้แรงเขาให้ไหวเท่านั้นเอง
เนี่ย
<laughs>
ต้องสู้แรง
<laughs> นิดนึงค่ะ นิดนึง นิดนึงนะคะ
โหลคุณแม่
ฮัลโหลว่า
เนี่ยหนูเข้ามาในซอยแล้วอะอยู่ตรงไหน
ถึงไหนอ้าวก็เนี่ยขับตรงมาสิมึงขับตรงมามึงขับตรงมามึงอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
ตรงไปนิดนึงแล้วก็เจอคุณแม่เลยนะ
ใช่ตรงมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเจอเลยลูก
เฮ้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
หนูไปไหนมา
หนูไปงานโชว์ตัวมา
ที่ไหนไหนบอกเซ็นทรัล
ก็เซ็นทรัล
เซ็นทรัลเนี่ยเซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลเนี่ยเหรอเซ็นทรัลเก้า
เซ็นทรัลชลบุรี
ปั่นจักรยานมา
ใช่แม่แล้วแม่นัดหนูมาทำอะไรเนี่ย
อีดิว
อีนาว
อ้าวอีสัตว์
อ้าวอีเหี้ย
อ้าวอีเหี้ยอีกระเทย
มึงจะกระเทย
มึงไอ้อีกระเทย ฟังลูกสาวแม่ฟังนะแม่มีอะไรจะนำเสนอลูกลูกเคยเห็นอะไรที่มันแบบมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ไหมใหญ่
อะไรแม่ ว้าย
ยาวโตดำมึงเคยเห็นหมาตัวใหญ่เท่าควายไหม
บ้า หมาที่ไหนมันตัวใหญ่เท่าควาย
บัดเถอะมึงไม่เชื่อกูเหรอ
ตอแหลไม่เลิกนะนิสัยอะ
อ่ะอีนี่ด่ากูไม่เลิกนะมึงนะเป็นลูกกูเบ่งออกมาแท้ๆเลยนะเดี๋ยวกูจัดยัดเข้ารูเดิมไปมึงไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวกูจะพาไปเห็นกับตาใหญ่เท่าควายมันเป็นยังไง
มันมีจริงเหรอแม่
ตามมา
ไป เออ ทางไหนล่ะแม่
โอ้ตัวเนี้ยแม่การันตีเลยแม่นำเข้ามาเองจากแอฟริกา
ว้ายโอ้ ใหญ่
เป็นไงลูก
ยาว โอ้ แม่
เป็นไงลูก
โอ้ยแม่ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมมาหือมาไหม
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะ
นี่ ดูหัวนี่ดูหัวดูหัว นั่น
แม่
ใช่
น้องก็ดูใหญ่นะ
ใช่แล้วก็ชอบมุด
แต่น่ะ แต่ไหนอะที่บอกว่าใหญ่เท่าควายอะ
นี่ไงควาย
โอ๊ยว่าไปว่ามานะก็เกือบตัวเท่าควายเหมือนกัน
เอาก็ใช่ไงไม่ได้จะบอกแล้วไงว่าตัวเท่าควาย
ตายแล้ว
นอกจากตัวที่เห็นเมื่อกี้ยังจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะก็เกือบเท่าควายเลยนะ
หรอ
มานี่เดี๋ยวแม่จะพาไปดูโอ้ยวุ่นวายมากอันนี้
แม่เมื่อกี้ก็ใหญ่แล้วนะก็เวอร์แล้วนะ
โอ้ยฟังนะฉันนำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างมาจาก South Africa
ค่ะ
สายพันธุ์นี้ชื่อเต็มของมันคือ South African Mastiff
ถ้าหนูจะเลี้ยงเนี่ยหนูต้องพูดชื่อให้ถูกไหม
ใช่ South African Mastiff
เออช่างมาเถอะแม่ไม่มีกี่ตัว
หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Boerboel ฟังนะ ถ้าถามเรื่องจำนวน แม่ไม่อยากจะพูดเลยว่าประมาณ100 กว่าค่ะลูก
แม่นำเข้ามาเองหมดเลยเหรอ
ก่อนอื่นเลยนะแม่จะพาหนูไปฟังเรื่องราวเดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยเพราะว่าด้วยความที่ตัวแม่เองเนี่ยก็มีประสบการณ์โดยตรงและน้องในการบินฟิวข้ามป่าเป็นแม่ไปช่วงโควิด นี่นะคะนี่ค่ะอาณาจักรของแม่เองค่ะ Asia Big Dog Kennel
อุ้ยแม่
เอาอะไรกันคะเนี่ยทำอะไรกันอยู่คะ
แม่นี่ใคร
กันอยู่เหรอ
อ๋อพี่บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่บีเป็นเจ้าของ Asia Big Dog
คือเจ้าของอ้าวแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเป็นเจ้าของ
อะไรพูดอะไร
อ้าวเมื่อกี้ที่เดินเข้ามาก็บอกว่าเออเนี่ยที่ของฉันนั่นนู่นนี่ฉันนำเข้ามาอะไรมา
ไม่
บอกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมึงมีหลักฐานไหมมึงอัดคลิปไว้เหรออีนี่เดี๋ยวนะอย่ามานะ
ก็เมื่อกี้
พี่บีขาหนูอะพยายามดูแลแขกทุกคนเนี่ยเท่าเทียมแล้วนะคะแล้วก็อึหมาฉี่หมาเนี่ยหนูจัดการล้างให้เรียบร้อยแล้วคอกด้านในหนูฉีดทำความสะอาดล้างเรียบร้อย
แอบอ้างเปล่า
ไม่มีค่ะไม่เคยเลยค่ะค่ะไม่เคยเลยค่ะไม่มีค่ะ
คนแอบอ้างเยอะเลยนะ
ไม่มีค่ะหนูไม่มีหนูไม่เคยแอบอ้างเลยก่อนอื่นเลยลูกต้องไหว้พี่เขาก่อนเลยค่ะพี่บีสวัสดีค่ะพี่บีสวัสดีค่ะ
อ๋อที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดคือ
พี่บีค่ะพี่บีเนี่ยคือเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะ
Asia Big Dog นะคะ
Asia Big Dog นะคะคือพี่ทำกิจการเนี่ยมาประมาณ30 กว่าปีแล้วนะตอนนี้นะคะเป็นนำเข้าสุนัขมาตลอดทุกสายพันธุ์เลยแต่พอดีช่วงนี้เราจะเน้นบัวโบเยอะเพราะว่าตอบโจทย์คนไทยได้ดีเป็นไงคะคุณเอชอบสุนัขวันนี้ถึงมาเที่ยวฟาร์มพี่เนี่ย
ที่นี่แบบโด่งดังอลังการเลยเยอะมากๆเลยแล้วเยอะจริงด้วยนะสวยๆทั้งนั้นเลยอะฮะ
ขอบคุณ
มีกี่สายพันธุ์นะคะพี่บี
ที่พี่มีในสต็อกมี German Shepherd ขนยาว มี Neapolitan Mastiff มี Cane Corso แล้วก็มีเยอะหน่อยคือบ่อบัวบ่อบัวนี่มาจากพี่หอยนะพี่หอยจะชอบเรียกบ่อบัว
คือภาษาอังกฤษพี่หอยก็ไม่แข็งแรง โบโบโบกันจะเป็นบ่อบัว
คนไทย
เข้าใจกันนะฮะ
เลยเรียกบ่อบัว
คนไทยเรียกบ่อบัวทั้งประเทศ
น่ารักมากๆเลยอันนี้ข้อเขาคือเหลืออีกแค่สอง
ห้องนี้มีออกมาแค่นี้ออกน้อยออกสี่
เมื่อกี้นี่รุ่นพ่อ
ครับ
ใช่ค่ะลายเสือ
เขา
ลายเสือตัวเดียวในเมืองไทย
พ่อเขาเป็นลายเสือนะฮะ แล้วลูกออกมาก็เลยเป็นลายเสือแบบนี้เลย
มีลายเสือใช่ค่ะและแม่สีนี้นี่สีคุณแม่
อันนี้กี่วันแล้วพี่
40
40 วัน
ยังไม่ 40ดีน่าจะประมาณ38เพิ่งลงวัคซีน puppy DP เข็มแรกเมื่อ2 วัน
ถ้าไม่โดนวัคซีนเขาจะเป็นยังไง alert ไหม
ก็อย่างเงี้ยก็ยัง baby มาก30กว่าวันถ้าเทียบหมาธรรมดาก็ตัวแค่เนี้ยค่ะ
ถ้าเป็น 2เดือนกว่า
บ่อบัวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นคุณเอว่าเหม็นไหมอ่ะ
ไม่เหม็น
ใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงคือบางคนเนี่ยนะคะแบบว่าพอเห็นหมาใหญ่ปุ๊บคิดว่าต้องเหม็นน้ำลายต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบ่อบัวไม่มี
ไม่เหม็น มันเป็นที่สายพันธุ์เขาใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะและกล้ามเนื้อสวย
ครับ
ค่ะที่คุณเอเห็นไหมเมื่อกี้โจ๊กเกอร์เดินไหม
เห็นแล้วสวยมากเดินมาหูแบบ ก้นเขานะ
ขารวมน้ำหนักขาใหญ่กว่าแขนคุณเอ
ใช่
นี่เรื่องจริงนะ
ผมถึงได้กลัวรู้ป่ะมันไม่ได้กลัวอะไรครับเพราะว่ากลัวเขาแต่แบบเห็นบอกว่าพันธุ์นี้ไม่กระชากด้วยไม่ล่า
อ่ะฮะ ไม่ลากไม่กระชากใช่ค่ะใช่
ผมเคยเจอไงตำรวจอะใช่
ใช่ไหม ค่ะ
ดึงเราไปกับหมาเลยเรา
จะลาก ก็ปิวเลยตัวคุณเอยิ่งเล็กๆอยู่
ปิวไปเลยครับ ใช่ครับแล้วครอบครัวผมมินิทั้งนั้นเลยอะ
ปิว ถอยถอย
แต่นี่อันนี้ดีมากเลยนะเขารักแขกด้วยเนาะเขายิ้มมากเขาเป็นมิตรมากเลยอะ
ใช่ครับติดคน
เดี๋ยวคุณเอต้องจัดไปประจำบ้านสักหนึ่งตัวแล้วล่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับแหม
ต้องจัดไปหนึ่งตัวแล้วล่ะค่ะ
นี่ ชอบมากเลยนะจะอยู่กับเขาอะพูดจริงๆนะฮะว่าเรากลับมาจากงานเหนื่อยๆนะ
ครับ
มันมีความสุขจริงนะ
พันนี้นะคะพี่บอกได้เลยนะว่าคือพี่ทำหมาพันใหญ่เนี่ยมา30กว่าปี40ปีก็ว่าได้โตมากับหมาเลยหลายพันโดเบอร์แมนเอยเกรทเดนเอยเยอรมันเชฟเพิร์ดเอยอะไรต่ออะไรหลายสายพันธุ์มากแต่พี่เนี่ยมาตายพันธุ์นี้เลยนะมาหลงรักเพราะว่าเสน่ห์มันเยอะมากบางตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสะโพกบางคนกลัวปัญหาเรื่องสะโพกกลัวปัญหาเรื่อง ความอายุไม่ยืนอะไรต่างๆแต่อันนี้อายุยืน
กี่ปี
14
เฉลี่ยแล้วคือ 14
ใช่ ถ้าเลี้ยงดีๆ16
สูงสุด16
ใช่
ให้พี่เอ
ทำไมอะลูก
เอาของ
อันนี้ก็เห็นน้องง่วงจะง่วงมั้งเหรอ จริงๆแล้วเขาออกมาตัวแค่ไหนนะพี่
ก็ออกมาก็ตัวปกติอะค่ะตัวประมาณ
กำมือหนึ่ง
6-7 ขีด
ประมาณนั้น
ใช่บางชุดใหญ่ก็9ขีดค่ะประมาณนั้น
ฝ่ามือ
นี่นี่นี่น้ำเหนอน้ำเหนอเนี่ยใช่
อันนี้สวยจริงอ่ะ
น่ารักเด็กอันนี้เราจะไว้หางเราจะทำแบบคือยุโรปเนี่ยจะแบนตัดหางเราจะมีบัวยุโรปด้วย
อันนี้สวยจริง ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ตัดหางเผื่อเราจะส่งไปยุโรปได้เพราะยุโรปเขาจะแบนเรื่องสุนัขตัดหางนี่นี่นี่ดูสิดูสิเนี่ย
ไปกันไหมล่ะลูก
แหมถามเพราะจังเลย
อยากไปไหมล่ะลูก
ไหนหอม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 เอ้ย
เนี่ย หอมจริงนะ
หอมหอมหอมน่ารักน่ารัก อุ้ยเลี้ยงแล้วหลงเลยอ่ะ
แล้วขนเขาอะ จริงครับเนี่ยอยู่ตัวเขาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
หลง นิ่ม
นิ่มมากเลยอะผมว่าคุณหนูเลยนี่
นี่เอามา2 เดือนเทียบกับแขนคุณเอหน่อย
คุณครับ
เอามา2 เดือนเทียบกับแขนคุณเอหน่อย ตัวนี้ก็รู้จักค่านะ
โอ้โห เออจริง
อยู่แวะมาชมค่ะนะคะได้ก็ยังไงวันนี้คุณเอมาแล้วคงไม่พลาดคงจะต้องจัดไปหนึ่งตัว <laughs> ไม่พลาดแน่นอน
จะรู้ว่า
วันนี้พาครอบครัวมามันนึกได้แล้วล่ะ
อะไรกันแน่ๆฝากนะครับฝากด้วยฝาก
ก็ได้
ฝากด้วย
ฟาร์มเอาดีกว่า
ค่ะค่ะยังไงก็ฝากนะคะ Asia Big Dog นะคะแวะมาเที่ยวมาชมกันนะคะสุนัขเราเป็นนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะต้องบอกว่า 90 98% ในฟาร์มเรา100 กว่าตัวเหลือ 2% คือพวกที่เกิดในนี้แค่ประมาณไม่กี่ตัวนอกนั้นเป็นนำเข้าทั้งหมดเลยค่ะ
หาง่ายด้วยนะปักหมุดมาก็เจอแล้วนะครับในตอนนี้นะไปที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ไปที่ หลายๆแพลตฟอร์มในตอนนี้นะครับไปดูได้เลยเนาะ
ค่ะ ได้แต่ต้องรบกวนนัดนะคะเพราะว่ามาถึงปุ๊บบางทีมาหน้าบ้านเลยบางทีเราไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่ไม่สามารถให้เข้าได้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยมาถึงแล้วไม่ให้เข้าอะไรเงี้ยต้องนัดนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ดีนะครับสำหรับทาสหมานะผมบอกว่ามาแล้วไม่พลาดแน่ๆเลยนะครับลองมาดูกัน